บ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ แฮ่งเรามีลูกเราต้องคิดให้หนักหนักเลย มันบ่ดีดอก อือ ให้เจ้าใจเย็นลง ใจเย็นลงกว่านี้ เออ ในการใช้ชีวิตคู่เนาะ เอาชนะกันแล้วมันก็ตัดกันบ่ขาดดอกพี่น้อง เพราะว่ามันมีลูกไงพี่น้อง เออ มันมีลูกนำกัน มันตัดกันบ่ขาดดอก ลูกเจ้าก็เป็นคนดีนำนี่ รักสัตว์นำ มักเลี้ยงสัตว์บ่ลูกเจ้า อืม มักอยู่กับสัตว์นี่เห็นบ่ เออ กระรอกบ่นี่รึหนูนี่ เบิ่งก็คือจั่งหนูนี่ เออ เบิ่งจั่งหนึ่งคือจั่งกระรอกแหม เห็นบ่ เออ มันอาจ ข้อยอ่านไพ่กลางคืนเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ สิมืดมืดแหน่ เออ ข้อยทำวัตรเสร็จข้อยก็มาอ่านนี่ล่ะ จ้า ก็หากผู้ใดมักการอ่านไพ่ของข้อย กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งติ๊งให้นำเด้อจ้าเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิป อ่า ใหม่ใหม่ของข้อย ของลูกของหลาน เอ่อ ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนำเด้อพี่น้องเอ้ย ข้อยก็พยายามเต็มที่คือกัน อ่า จริงจริงข้อยอ่านไปแล้วล่ะมันยาวพี่น้อง เออ ซึ่งข้อยก็เลยมาเฮ็ดใหม่ <coughs> เฮ็ดแบบกระชับให้น่ะพี่น้อง <coughs> ซึ่งข้อยก็บ่ค่อยมีเวลานำ <coughs> ข้อยก็เลยมาเฮ็ดกระชับให้นะพี่น้อง เออ จ้า เอ้า ก็บ่มีหยังแล้วก็ เอ่อ สวัสดีจ้า